สำนักงานตำรวจแห่งชาติขอสรุปอาชญากรรมไซเบอร์ที่ประทุษร้ายต่อพี่น้องประชาชนในช่วงโควิด-19 โดยเฉพาะพี่น้องประชาชนที่ Work from home มีการเข้าถึงสื่อสังคมออนไลน์มากขึ้นนะครับ ซึ่งอาชญากรรมทางไซเบอร์ในช่วงนี้เนี่ยที่แพร่ระบาดเนี่ยมีอยู่ 6 ประเภทด้วยกันดังนี้นะครับ 1. การระรานทางไซเบอร์หรือ Cyber Bully นะครับคืออาชญากรรมที่เราอาจจะตกเป็นเหยื่อหรือเราเป็นผู้กระทำความผิดซะเองนะครับ ก็คือการโพสต์ การคอมเมนต์ การแชร์นะครับ ข้อมูลที่ทำให้ผู้อื่นเนี่ยได้รับความเสียหายนะครับ ซึ่ง มีอัตราโทษในทางกฎหมาย คือตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 328 ในเรื่องหมิ่นประมาทการโฆษณา มีอัตราโทษจำคุกไม่เกิน 2 ปี ปรับไม่เกิน 200,000 บาท เพราะนั้นเนี่ยจะโพสต์จะแชร์นะครับ จะคอมเมนต์อะไรเนี่ยก็ขอให้ใช้ความระมัดระวังนะครับ ประเภทที่ 2 ก็คือการแฮ็กนะครับหรือการเข้าถึงข้อมูลโดยมิชอบนะครับ ส่วนใหญ่จะเกิดจากการตั้งรหัสที่คาดเดาได้ง่าย ไม่ว่าจะเป็น หมายเลขโทรศัพท์มือถือ วันเดือนปีเกิด 1-6 เป็นต้นนะครับ รวมถึงการไปคลิก ลิงก์ที่เรียกว่า phishing นะครับ โดยลิงก์เนี่ยจะหลอกลวงรูปแบบต่างๆ เช่น แจกเงิน แจกบัตรกำนัล แจกรางวัลนะครับ หรือใบ้หวยคลิป 18 บวก เมื่อกดไปแล้วเนี่ย แฮกเกอร์หรือมิจฉาชีพเนี่ยจะให้ใส่ username password ซึ่งถ้าเราใส่ไปแล้วเนี่ยก็จะถูกแฮกนะครับ อีกเรื่องนึงคือการ ให้รหัส OTP ผู้อื่นนะครับ หรือ one time password รหัสใช้ครั้งเดียวเนี่ยนะครับ มิจฉาชีพจะหลอกลวงเป็นพนักงาน call center หรือเป็นเพื่อนของเรานะครับแชทหรือโทรศัพท์มาขอรหัส OTP เพราะนั้นเนี่ยต้องอย่าให้นะครับ วิธีการป้องกันการแฮ็กง่ายๆเลยครับ อย่าตั้งรหัสที่คาดเดาได้ง่ายนะครับ แล้วก็ อย่าไปคลิกลิงก์แปลกๆที่ไม่มีที่มาที่ไปนะครับ แล้วก็ขอให้ตั้งรหัสยืนยันตัวตน 2 ชั้น หรือเรียกว่า two factor authentication นะครับ ก็จะปลอดภัยจากการถูกแฮ็กนะครับ เรื่องที่ 3 จะเป็นเรื่องการถูกฉ้อโกงออนไลน์นะครับ ทั้งในเรื่องการซื้อของขายของ สั่งซื้อของไปแล้วไม่ได้ของสั่งซื้อของไปแล้ว ได้ของไม่ตรงตามที่สั่ง หรือเรียกว่าไม่ตรงปกนะครับ หรือการหลอกลวงร่วมลงทุนนะครับ โดยมิจฉาชีพจะหลอกว่า ลงทุนแล้วจะได้ผลตอบแทนนะครับจำนวนมากในระยะเวลาสั้นต้องระวังนะครับ ระวังป้องกันด้วยคาถา3อย่างก็คืออย่าเชื่อนะครับ เมื่อใดที่จะซื้อของเมื่อใดที่จะลงทุน เอาชื่อร้านค้า เอาชื่อบุคคล เอาหมายเลขโทรศัพท์หมายเลขบัญชีที่จะต้องโอนเงินเนี่ยมาตรวจสอบใน Google นะครับ ดูซิว่าเขาเคยมีประวัติการโกงไหมนะครับ อย่างที่ 2 คืออย่าโลภนะครับ อย่าเห็นแก่ผลประโยชน์ที่เขาอ้างนะครับ หรือสินค้าราคาถูกมากจนผิดปกตินะครับ อย่างที่ 3 นี่สำคัญ อย่าละเลยข้อมูลข่าวสารนะครับ พยายามหาข้อมูล อาชญากรรมนะครับ ว่าตอนนี้โจรไซเบอร์เนี่ยหลอกลวงเราอย่างไรบ้างนะครับ ลำดับต่อมานะครับ คือ Romance Scam นะครับหลอกรักออนไลน์ นะครับแล้วก็ หลอกรักร่วมลงทุนนะครับหรือเรียกว่า Hybrid Scam นะครับทั้ง2อย่างเนี่ยคล้ายๆกันคือการปลอมโปรไฟล์เข้ามาจีบนะครับมาจีบเรา Romance Scam เนี่ยจะปลอมโปรไฟล์เป็น ฝรั่งเป็นชาวตะวันออกกลางนะครับจากนั้นเนี่ยเมื่อเหยื่อหลงรักไปแล้วนะครับก็จะ หลอกให้โอนเงินด้วยสาเหตุผลต่างๆนานานะครับแต่ถ้าเป็น Hybrid Scam หรือหลอกรักร่วมลงทุนเนี่ย จะเป็นปลอมโปรไฟล์เป็นชาวเอเชียเป็นตี๋เป็นหมวยนะครับเมื่อมาจีบแล้วก็จะส่งลิงก์ให้ร่วมลงทุนนะครับโดยให้เหยื่อในลงทุนในการแลกเปลี่ยนเงินสกุลดิจิตอลนะครับแล้วก็โกงเหยื่อนะครับเพราะว่าเป็นแอปพลิเคชันปลอมที่เขียนขึ้นมาเพื่อที่หลอกลวงวิธีการป้องกันทั้ง Romance Scam และ Hybrid Scam นะครับอย่างแรกเลยคือหากมีชาวต่างชาติมาขอ add เป็นเพื่อนนะครับให้ตรวจสอบข้อมูลให้ดีว่าเป็นตัวจริงหรือเปล่านะครับจากนั้นเนี่ยเมื่อคุยแล้วนะครับโดยเฉพาะในลักษณะชู้สาวเนี่ยขอเปิดกล้องวิดีโอคอลเลยนะครับซึ่ง มิจฉาชีพพวกนี้จะไม่กล้าเปิดกล้องนะครับก็ให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นมิจฉาชีพนะครับแล้วก็หากให้มีการโอนเงินไม่ว่าจะด้วยสาเหตุอะไรเหตุผลอะไรอย่าไปโอนนะครับเพราะว่าอาจจะเสียท่าเขาได้นะครับ ระดับ5นะครับเป็นแอปพลิเคชันเงินกู้นะครับซึ่งมีการหลอกลวงอยู่2ลักษณะอย่างแรกคือการหลอกให้โอนค่าธรรมเนียมค่าดอกเบี้ยก่อน 10% นะครับจากนั้นเนี่ยเมื่อเราโอนเงินไปแล้วเขาจะบล็อกติดต่อผู้ให้กู้ไม่ได้นะครับอีกประเภทหนึ่งของแอปพลิเคชันเงินกู้ก็คือว่าได้เงินจริงแต่ เขาจะขูดรีดดอกเบี้ยเกินอัตราที่กฎหมายกำหนดแล้วก็ถ้าหากว่า ผิดนัดชำระหนี้นะครับก็จะมีการโทรศัพท์ข่มขู่โทรศัพท์ประจานเรากับเพื่อนของเรานะครับรวมถึงการหลอกลวงเพื่อนของเราว่าเพื่อนของเราเนี่ยค้ำประกันเงินกู้ต้องจ่ายเงินนะครับก็ต้องระมัดระวังนะครับทางที่ดีที่สุดอย่าไปยุ่งกับแอปพลิเคชันเงินกู้ในโลกออนไลน์อย่างเด็ดขาดนะครับเรื่องสุดท้ายคือข่าวปลอมหรือ Fake News นะครับตอนนี้มีกลุ่มบุคคลนะครับที่พยายาม ส่งข้อมูลที่เป็นเรื่องปลอมทำให้ประชาชนเกิดความตื่นตระหนกหรือสังคมเกิดความสับสนเข้ามาในโลกออนไลน์นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราเห็นข่าวพวกนี้ ต้องตั้งสติอย่าเพิ่งเชื่ออย่าเพิ่งแชร์ตรวจสอบข้อมูลก่อนว่าข้อมูลนั้นเป็นเรื่องจริงหรือไม่วิธีการตรวจสอบง่ายๆนะครับตรวจสอบที่เว็บไซต์ ศูนย์ข่าวต่อต้านข่าวปลอมประเทศไทยนะครับ www.antifakenewscenter.com นะครับหรือตรวจสอบที่หน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องหรือตรวจสอบสำนักข่าวหลักๆนะครับที่เขามีการนำเสนอโดยมีการกลั่นกรองข้อมูลเป็นอย่างดีนะครับแล้วถ้าเป็นความจริงเราถึงส่งต่อให้เพื่อนก็จะเป็นการป้องกันอาชญากรรมไซเบอร์ในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโควิด -19 ได้ขอบคุณครับ